ดั่งบุปผาพร่างพรายตอนที่ 31 ข้าเห็นดวงตาของท่านย่าแล้ว คิดว่าท่านคงหลับไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่ ก็เหมือนกับข้า เพราะเมื่อคืนข้าฝันเห็นนกไก่ฟ้าสองตัว กางกรงเล็บจิกเข้าที่ตาของข้า สีหน้าของนางเฟิ่งกระตุกเล็กน้อย แต่มือของนางในแขนเสื้อยาวนั้นกำลังสั่นเทา เจียงชื่อฝันถึงนกไก่ฟ้าด้วยหรือ มีเรื่องบังเอิญเช่นนี้ ใจของนางเฟิ่งคล้ายสังหรณ์ใจบางอย่าง เมื่อคืนท่านย่าหลับไม่สนิทหรือเจ้าคะ เจียงเฉียนมีสีหน้ากังวล นางเฟิ่งเป็นคนที่รักษาหน้าตาเท่าชีวิต แน่นอนว่านางไม่อาจยอมรับเรื่องนี้ต่อหน้าหลานๆของนางได้ นางเฟิ่งจึงกลบเกลื่อนสีหน้า คนแก่อย่างข้านอนหลับหรือไม่หลับบ้างก็เป็นเรื่องปกติ ได้ยินหลานสาวที่นางโปรดปรานที่สุดแสดงความห่วงใย ให้หัวใจหนักอึ้งของนางเบาลง เหลือแต่เพียงความกังวล มีเพียงเจียงชื่อที่ยิ้มอยู่ในใจคนเดียว ในตระกูลตงผิงปัว อารองนั้นเป็นอันดับสองในใจของฮูหยินผู้เฒ่า อันดับสามคือพี่ใหญ่ ถัดมาอันดับสี่คือพี่รองผู้นี้ แต่อันดับหนึ่งความสำคัญในใจของฮูหยินผู้เฒ่านั้นยังคงเป็นตัวของนางเอง ซึ่งไม่มีใครสามารถแทนที่ได้ ท่านย่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและเลือดเย็นนัก ชาติที่แล้วหลังนางสูญเสียจี้ฉงอี นางมาหาท่านย่า ร้องห่มร้องไห้ว่านางยังเป็นสตรีบริสุทธิ์อยู่ ด้วยมารดาของนางไม่อยู่แล้ว นางก็คิดพึ่งพาท่านย่า ซึ่งเรื่องนี้นางไม่อาจพูดกับใคร แต่ท่านย่ากลับตบหน้านาง บอกให้นางห้ามปริปากบอกเรื่องนี้กับใครชั่วชีวิต ไม่มีคำปลอบใจ ไม่มีการปกป้อง หรือเรียกร้องความยุติธรรมให้นาง ท่านย่าเพียงกล่าวกับนางว่า นี่ไม่ใช่เรื่องดีที่เจ้าจะเอาไปเล่าให้ใครฟัง ว่าสามีของเจ้าไม่เคยแตะต้องเจ้าเลยจนกระทั่งเขาตายไป หรือเจ้าอยากให้ตระกูลตงผิงปัวไม่อาจพบหน้าใครได้อีก ตอนนี้นางจึงใช้เรื่องฝันร้าย เรียกความสนใจจากท่านย่า แต่เพราะเจียงเฉียนยังอยู่ที่นี่ด้วย นางจึงไม่อาจกล่าวได้สะดวกนัก และก็เป็นตามที่เจียงชื่อคาดการไว้ นางเฟิงรีบยกมือข้างหนึ่งขึ้นแตะหน้าผาก ข้าแก่แล้วจริงๆ นั่งได้ไม่นานก็รู้สึกเหนื่อยเสียแล้ว เจ้านานๆทีจะกลับมาบ้าน น่าจะไปเยี่ยมคุณหนูสามคุณหนูห้าบ้าง ไปคุยกับพวกนางหน่อย ข้าอยากพักแล้ว เจียงเฉียนได้แต่ขยับริมฝีปากเล็กน้อย นี่นางโดนท่านย่าไล่อย่างนั้นหรือ วันนี้ช่างแปลก สิ่งแรกนางโดนเจียงชื่อกลั่นแกล้ง ต่อมานางโดนท่านย่าไล่ นี่นางไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่เจียงเฉียนก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ ท่านย่าพักผ่อนมากๆนะเจ้าคะ ที่ตระกูลโหยังมีหลายเรื่องที่ข้าไปจัดการ หลานขอตัวกลับก่อนเจ้าค่ะ แล้วข้าค่อยมาพูดคุยกับน้องๆวันหลัง ได้เจ้าควรกลับก่อน แต่งงานเป็นภรรยาคนแล้ว ไม่ได้ว่างเหมือนน้องสาวของเจ้า เจียงเฉียนรู้สึกผิดหวัง นางได้แต่เผยสีหน้าเสื่องซึมสามส่วน เพื่อให้ท่านย่าเกิดความเอ็นดูสงสาร อีกเจ็ดส่วนย่อมเก็บเอาไว้อย่างมิดชิด เห็นได้ชัดว่าการปฏิบัติที่เลยกรอบไปนั้นได้ส่งผลร้ายในเวลาอันรวดเร็ว รบกวนน้องสีไปส่งข้าได้หรือไม่ เจียงเฉียนหันไปยิ้มให้น้องสีของนาง ดูแล้วเจียงชื่อไม่ได้สงสัยในท่าทางของท่านย่าที่เปลี่ยนไปเลย ครั้งนี้เจียงชื่อพยักหน้า เจ้าค่ะ เจียงเฉียนดูโล่งใจที่เจียงชื่อรับคำขอร้องของนาง เพราะนี่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย หากน้องสียังปฏิเสธนางอีก เกรงว่าจะไม่เป็นผลดีต่อนางเอง ครั้งนี้นางกลับมาเยี่ยมบ้าน นางมาด้วยคำสั่ง ซึ่งไม่อาจกลับไปมือเปล่าได้ เมื่อเจียงเฉียนและเจียงชื่อเดินออกมาทางระเบียงที่พวกนางคุ้นเคย สาวใช้ของทั้งสอง เดินตามพวกนางโดยทิ้งระยะห่างพอสมควร เมื่อเจียงชื่อเดินมาส่งเจียงเฉียนถึงหน้าประตู เจียงเฉียนก็หยุดเท้าแล้วหันพูดกับนางว่า ข้าไม่ได้เจอเจ้ามาหลายวัน ให้รู้สึกห่างเหินกับเจ้านัก เจียงชื่อหลุบตาลง สีหน้าไม่บ่งบอกอารมณ์ใดๆ ท่านคิดมากไปแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ดี เจียงเฉียนกุมมือเจียงชื่อไว้ ดีแล้วที่น้องสีไม่ได้เห็นข้าเป็นคนอื่น ข้ารู้ว่าตอนนี้เจ้าอารมณ์ไม่ค่อยดี เอาอย่างนี้แล้วกัน ข้าจะส่งบัตรเชิญมาให้เจ้า ให้เจ้าไปพักที่ตระกูลโหสักหลายวัน เจียงชื่อเงยหน้าขึ้นมองเจียงเฉียน ในตาของนางมองพี่รองอย่างละเอียด ราวกับจะมองให้ลึกลงไปในความคิดของนาง ทำไมน้องสี่ถึงมองพี่เช่นนั้น หรือมีอะไรบนหน้าของพี่ อย่างนั้นหรือ เจียงเฉียนอดไม่ได้จึงยกสองมือขึ้นลูบแก้มของตนเอง แขนเสื้อที่ปักลวดลายดอกไม้ร่นลงมาถึงข้อศอก เผยให้เห็นแขนเรียวขาวของนาง ระหว่างเจียงเฉียนจัดแขนเสื้อของตนเอง สายตาที่แหลมคมของเจียงชื่อ สังเกตเห็นร่องรอยเขียวช้ำบนแขนของเจียงเฉียน ได้ ข้าจะไป